เมื่อคืนเนาะโอ้ยลุ้นอยากตายเนาะแม่ๆเนาะฉันอ่านคอมเมนต์ของแม่ๆที่อ่าเชียร์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เชียร์โตเกียวมิวสิกเนาะจันเนาะพากันลุ้นว่าฉันว่าสิมีคนเข้ามาเบิ่งบ่เนาะบางคนก็ว่ามื้อนี้ล่ะเป็นมื้อที่พิสูจน์ผลงานของผู้ใหญ่บ้าน บริหารอ่าค่ายโตเกียวมิวสิกพิสูจน์หมอลำซิ่งของน้ำอูนของครูจุนนี่ว่าสิเปรี้ยงป้างส่ำใดโอ้ยฉันอ่านคอมเมนต์หัวใจฉันก็เต้นตุ๊บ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 อยู่แม่แม่เนาะคือแม่แม่ เอฟ ซี ที่พากันฮักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ฮักแฟนคลับค่ายโตเกียวมิวสิกก็พากันเม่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 นเนาะจ้ะเนาะโอ้ยใจฉันก็ตุบตับตุบตับตุบตับว่าว่าโอ้ยมีคนมาซื้อบัตรจองตั๋วเขามาเบิ่งบ่เนาะ ฉันก็ลุ้นทั้งไลฟ์สดเนาะจ้ะลุ้นทั้งไลฟ์สดบัดนี้ก็มีคนมาเม่นเนาะจ้ะเนาะว่าโอ้ยบ่มีคนเข้ามาเบิ่งดอกอ่าค่ายโตเกียวมิวสิกอะหมอลำซิ่งที่อยู่อุบลอะย้อนเปิดฟรีถึงมีคนเข้ามาเบิ่งเยอะแยะใจฉันก็เต้นตุบตุบแต่ฉันก็มั่นใจได้ว่าครูจูนครูจูนกับน้ำอุ่นเนี่ยมีพลังเสียงหมอลำซิ่งแบบสุดๆเนาะจ้ะแล้วก็คือหาวเอาง่ายๆจ้ะหาวน้ำอุ่นก็หาวอุ้ยขนาดฉันเบิ่งอยู่ไลฟ์สดเนี่ยเบิ่งยามใดหัวใจฉันกับแบบหาวนำกันคือคนฮักหมอลำเนี่ยสิรู้เด้แต่คนเบิ่งหมอลำเป็นเนาะจ้ะเนาะสิหาวใจสิฮึกเหิมอยากเต้นหน้าฮ้านตึบตึบตึบนำเลยบอกง่ายๆซะถ้าเฮาเบิ่งไลฟ์สดเนาะจ้ะเนาะเออมันสิประมาณนั้นเนาะจ้ะฉันก็เลยว่ามื้อแลงเนี่ยที่อยู่ที่ร้อยเอ็ดต้องเป็นมื้อที่พิสูจน์ผลงานของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับ กับครูจูนี่กับน้ำอูนกับทีมงานทุกๆคนที่ไปนำกันเนาะจ้ะเนาะ แล้ว สำเร็จพี่น้องสำเร็จโอ้ยฉันมักหลายแต่เมื่อคืนอ่ะไฟไฟแสงสีอ่ะจอคอมพิวเตอร์มันบ่หลายคืออยู่อุบลเนาะจ้ะมันออกสีมืดมืดแน่จักหน่อยนะยามไลฟ์สดเนาะจ้ะเนาะแต่ก็ม่วนคือเก่าฉันน่ะม่วนคือเก่าเวลาน้ำอูนออกมาครูจูนี่ออกมาแล้วโอ้ยใจฉันก็อยากเต้นหน้าฮ้านตึบตึบตึบโลดเนาะจ้ะเนาะแล้วน้องยูริเล่าก็ร้องเพลงม่วนเนาะจ้ะคือแฟนคลับมาออกมาหน้าฮ้านเนี่ยก็สิขอเพลงนั้นเพลงนี้กับอ่ายูริยูริก็เอาอยู่นะฮะหน้าฮ้านเดี๋ยวนี้ยูริกะขอชื่นชมด้วยจ้ะยูริกะ entertain เก่งบักหลายูริกะเก่งขึ้นเด้จ้า มีแต่สิปังไปนะโอ้ยขอชื่นชมอีกคู่หนึ่งเนาะจ้ะเนาะน้องแอนนี่เนาะจ้ะน้องแอนนี่โตเกียวมิวสิกหมอลำซิ่งกับบ่าวเหวินเนาะจ้ะเนาะกะ เล่นเข้าขากันเนาะจ้ะเนาะไม่ไม่ก็สิอยากอายแน่ต่อไปก็สิเก่งขึ้นอืมที่ร้องเพลงปล่อยน้ำใส่หน้าน้องเนาะจ้ะเนาะสิสุดยอดต่อไปข้างหน้าเนาะจ้ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ มาเมามอยคนที่ฮักผู้ใหญ่บ้านกับโตเกียวมิวสิกต่อเด้อต่อคลิปหน้าเด้อจ้า